จะเป็นยังไงเมื่อจู่ๆแม่ของพวกเธอต้องมาจากไปอย่างกระทันหัน เธอที่ไม่อยากถูกจับแยกจากน้องสาวเลยพยายามปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ โดยไม่รู้เลยว่า ความสัมพันธ์ที่แม่สร้างไว้กับใครบางคนกำลังจะนำพาภัยมาสู่พวกเธอ สวัสดีครับ วันนี้ทาง CHAMP Studio จะมาสปอยหนังดราม่าระทึกขวัญ เรื่อง What We Hide หนังปี สองพันยี่สิบห้า นำแสดงโดยแมคเคนนาเกรซ โจโจเรจิน่า เจสซี่วิลเลียม และเดเครมอนโกเมอรี รุ่งเช้าเมื่อสองพี่น้องสไปเดอร์และเจสซี่ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าแม่เสียชีวิตเพราะเล่นหนัก น้องก็ร้องห่มร้องไห้ ผิดกับสไปเดอร์ที่ทำเพียงยืนมอง แล้วรู้สึกกังวลกับอนาคตของพวกเธอ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่สไปเดอร์พาน้องไปรื้อของออกจากกล่อง แล้วนำร่างของแม่ไปใส่แทน น้องที่เห็นเธอไม่พูดอะไร แถมเอาแค่ผ้าไปโปะโปะก็บอกให้หยุด เนื่องจากอยากเข้าไปล่ำลา เธอที่ไม่อยากขัดใจเลยปล่อยให้น้องทำ โดยที่น้องหลังกล่าวลาแม่เสร็จก็เก็บสร้อยคอของแม่ไว้เป็นที่ระลึกครับ เมื่อสไปเดอร์เห็นน้องคิดถึงแม่ เธอก็เตือนน้องอีกครั้ง ห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเราจะเข้าไปอยู่ในการดูแลของรัฐ แล้วถูกจับแยก นั่นเลยทำให้น้องไม่เข้าใจทำไมถึงเป็นแบบนั้น เธอเลยได้แต่สั่นหัว ก่อนจะตอบไม่รู้สิ แต่ที่แน่ๆ เธอจะไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้น เช้าวันต่อมาขณะสไปเดอร์บอกน้องให้กินอะไรบ้าง ก็มีสายโทรเข้ามาหาแม่ เธอที่ไปเปิดโทรศัพท์ดูแล้วเห็นเป็นชื่อของรีส ก็เครียดขึ้นมาทันทีครับ จังหวะที่สไปเดอร์เห็นน้องใส่สร้อยคอของแม่ไปโรงเรียน เธอเลยเตือนให้ถอดออก ไม่อย่างนั้นคนอื่นอาจสงสัย ตอนแรกน้องก็ดื้อ แต่สุดท้ายก็ยอมถอด จากนั้นพอทั้งคู่ไปถึงโรงเรียน เธอก็เตือนน้องอีกครั้ง ให้อย่าบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครเด็ดขาดครับด้านสไปเดอร์ เธอเล่าเรื่องแม่ให้เพื่อนสนิทฟัง เนื่องจากไม่รู้จะไประบายกับใคร เพื่อนที่ได้ยิน เธอตั้งใจจะอยู่กันเองสองคน เพราะไม่อยากถูกรับไปอุปการะ แล้วต้องแยกกัน เนื่องจากเคยเห็นตัวอย่างมาจากหลายๆคน แม้เพื่อนจะไม่เห็นด้วย ทว่าก็ยอมช่วยเธอปิดบังเรื่องนี้ ที่บ้าน เมื่อสไปเดอร์เห็นย่าของเพื่อนน้องขับรถมาส่ง เธอที่กลัวความจะแตกก็เข้าไปบ่นน้อง แม้น้องจะไม่พอใจแต่ก็รับปากต่อไปจะไม่ให้ใครมาส่งอีก หลังน้องคืนดีกับสไปเดอร์ เธอก็ไปทำอาหารเย็น ทว่าของกินก็มีเพียงน้อยนิด น้องเลยบ่นจนเธอต้องบอก เราต้องประหยัด เพราะกว่าเงินจะเข้าก็อีกหกวัน แต่ถ้าน้องไม่อยากกิน ยกให้เธอก็ได้ น้องที่เห็นเธอแกล้งจะเข้ามาแย่งอาหารเลยหัวเราะออกมา จังหวะที่ทั้งคู่กำลังทานข้าวและได้ยินเสียงรถของริสขับเข้ามาสไปเดอร์ก็ออกไปรับหน้าแล้วก็โหหมอนั่นว่าแม่ไม่อยู่ตอนแรกมันก็ไม่เชื่อแต่พอเธอบอกไปว่าแม่ไม่ได้เอารถไปด้วยเพราะมีเพื่อนขับรถมารับมันที่หมดข้อสงสัยก็สั่งให้เธอบอกแม่โทรกลับหามันด้วยเพราะมันมีของดีจะให้ด้านสไปเดอร์เมื่อเห็นน้องกังวลว่าลิสจะกลับมาที่นี่อีกเธอที่กำลังเครียดก็เผลอตวาดจนน้องวิ่งหนีไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆลังใส่ร่างแม่เธอที่รู้ตัวเองผิดจึงเข้าไปปลอบพร้อมบอกให้น้องไม่ต้องห่วงลิสจะไม่กลับมาอีกเพราะถ้าแม่ไม่ติดต่อไปมันคงต้องไปหาลูกค้ารายใหม่แทนอีกอย่างถ้าเงินของแม่ออกเมื่อไรเราจะไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ทั้งคู่ไปเลือกซื้อขนมแล้วเอาออกมานั่งกินอยู่ข้างหลังซูเปอร์พนักงานที่เห็นทั้งคู่ดูมีความสุขและแอบมาถ่ายรูปทว่าพอถูกสไปเดอร์จับได้หมอนั่นก็โกหกว่าไม่ได้ถ่ายพวกเธอเนื่องจากกลัวพวกเธอจะทำลายกล้องทิ้งเธอที่หารูปไม่เจอแล้วเห็นหมอนั่นถูกตามให้กลับไปทำงานจึงยอมคืนกล้องให้ครับจังหวะที่สไปเดอร์กำลังคุยกับน้องว่าแต่ละเดือนแม่ได้รับเงินดูแลจากรัฐเท่าไหร่แล้วจะพอใช้ในแต่ละเดือนหรือเปล่าทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูด้านสไปเดอร์เธอพบคนที่มาคือศิษยาภิบาลจากคริสตจักรแห่งหนึ่งที่ต้องการจะมาแนะนำตัวและชวนเธอไปร่วมกิจกรรมคืนพิซซ่าที่จะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าเธอที่ไม่อยากจะคุยยืดเยื้อเพราะเห็นน้องเริ่มเข้ามาวุ่นวายเลยยอมรับใบปลิวมา หลังสไปเดอร์เห็นศิษยาภิบาลกลับไปเธอก็หันมาบ่นน้องเนื่องจากบอกแล้วว่าไม่ให้ออกมาแต่น้องก็มัวสนใจใบปลิวและอยากกินพิซซ่าเธอเลยโมโหแล้วยิ่งตกดึกพอน้องมาพูดถึงน้องอยากจะพาแม่ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเธอที่ไม่พอใจก็หยิบใบปลิวนั่นมาฉีกทิ้งน้องเลยงอนทว่าสักพักก็พูดถึงโบสถ์ขึ้นมาอีกเนื่องจากจำได้ว่าตอนเด็กๆแม่เคยพาทั้งคู่ไปร่วมงานคริสต์มาสและทั้งคู่ก็สนุกมากรุ่งเช้าสไปเดอร์สะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ซึ่งพอเธอลองเปิดดูข้อความก็ทำให้รู้วันเสาร์นี้เจ้าหน้าที่ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะมาเยี่ยมเธอเลยบอกน้องให้รีบไปช่วยกันเก็บกวาดห้องแม่นั่นเลยทำให้รู้แต่ก่อนแม่ไม่ได้เป็นแบบนี้และเคยเป็นคุณครูต่อมาขณะสไปเดอร์คุยกับน้องแล้วตั้งใจจะโกหกเจ้าหน้าที่ว่าแม่ไม่อยู่เพราะไปสัมภาษณ์งานเมื่อน้องไล่ถามไปเรื่อยๆเพราะกลัวเจ้าหน้าที่จะสงสัยแบบที่น้องสงสัยสุดท้ายทั้งคู่ก็เจอช่องโหว่ของคำตอบว่าทำไมแม่ไม่ขับรถไปสัมภาษณ์งานครับหลังสไปเดอร์ไปยืนดูรถแล้วทำใจอยู่สักพักเนื่องจากไม่เคยขับรถมาก่อนน้องที่เคยเล่นโกคาร์ทก็คอยแนะนำเธอจะต้องทำอะไรยังไงบ้างแม้แรกๆจะทุลักทุเลแต่สุดท้ายเธอก็เลื่อนรถได้สำเร็จด้านเจ้าหน้าที่เมื่อรู้จักสไปเดอร์และน้องว่าแม่ไม่อยู่เพราะมีนัดสัมภาษณ์งานเจ้าหน้าที่ก็ขอสำรวจความเป็นอยู่แล้วพอเห็นในตู้เย็นมีอาหารน้ำไฟใช้ได้และบ้านช่องเรียบร้อยดีเจ้าหน้าที่ที่ถูกโทรตามงานแถมยังต้องรีบออกไปเยี่ยมบ้านเด็กคนอื่นๆก็ฝากทั้งคู่อย่าลืมบอกแม่ให้โทรกลับหาเจ้าหน้าที่ด้วยครับ เมื่อสไปเดอร์เห็นน้องกังวลเจ้าหน้าที่อาจกลับมาอีกเธอก็บอกไม่หรอกเจ้าหน้าที่พวกนี้ทำงานหนักเธอไม่เคยเห็นใครทำงานเกินหนึ่งปีสักคนเราถึงเจอแต่พวกหน้าใหม่เป็นประจำน้องก็รู้สึกสบายใจขึ้นส่วนนายอำเภอเมื่อไปเห็นพ่อแม่คู่หนึ่งเล่นหนักจนเสียชีวิตลูกๆของทั้งคู่เลยต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าแล้วถูกส่งตัวเข้าระบบอุปถัมภ์นายอำเภอก็รู้สึกแย่และพอกลับมาถึงบ้านได้เจอครอบครัวก็ทำให้รู้นายอำเภอเป็นพ่อของเพื่อนสนิทสไปเดอร์ที่โต๊ะอาหารเมื่อนายอำเภอไม่เห็นแม่มารับสไปเดอร์เลยจะขับรถไปส่งเธอก็ปฏิเสธแต่พอนายอำเภอเริ่มพูดมากเข้าเธอที่กลัวจะถูกจับได้ก็ยินยอมทว่าพอนายอำเภอจะขอแวะเข้าไปทักทายแม่เนื่องจากเป็นเพื่อนกันมาก่อนเธอก็อ้างแม่เคลียร์เรื่องจะไปสัมภาษณ์งานวันพรุ่งนี้แถมให้เธอรับปากอย่าบอกเรื่องนี้กับใครแม้นายอำเภอจะรู้สึกสงสัยแต่ก็ยอมกลับไปในที่สุดส่วนน้องเมื่อเห็นสไปเดอร์ห้ามตนไม่ให้ใครมาส่งแต่เธอกลับทำเสียเองทั้งคู่ก็ทะเลาะกันแต่พอตกดึกเธอก็ยอมขอโทษน้องสุดท้ายทั้งคู่เลยกลับมาคืนดีกันโดยที่น้องก็สงสัยเราจะปิดบังเรื่องนี้กันได้นานเท่าไหร่เธอที่ได้ยินเข้าแบบนั้นก็รู้สึกเครียดขึ้นมาทันทีวันต่อมาเมื่อสไปเดอร์ไปขอตารางเดินรถแล้วถูกพนักงานขายตั๋วสงสัยเธอกำลังจะหนีออกจากบ้านหรือเปล่าเลยพยายามพูดหว่านล้อมเธอที่กลัวจะถูกจับได้ก็รีบหนีออกมาจากนั้นพอไปซื้อของที่ซูเปอร์แล้วเจอพนักงานที่เคยแอบถ่ายรูปหมอนั่นก็ขอโทษที่วันก่อนโกหกก่อนจะหยิบรูปของเธอที่ล้างเรียบร้อยออกมามอบให้เธอเก็บไว้พร้อมชวนถ้าวันไหนว่างไปถ่ายรูปเล่นด้วยกันทว่าก็ถูกเธอตัดบทเธอจะต้องรีบกลับหมอนั่นเลยแนะนำตัวว่าชื่อโคดี้เธอเลยบอกชื่อของเธอบ้างเมื่อสไปเดอร์กลับมาเจอน้องนั่งดูสร้อยคอแล้วคิดถึงแม่แถมยังหันมาถามทำไมเธอถึงไม่เสียใจและโกรธแม่ขนาดนี้ทั้งที่แม่แค่ป่วยมันไม่ใช่ความผิดของแม่ที่จะมาจากไปเสียหน่อย เธอก็บอกเพราะแม่ไม่ได้ป่วยแต่เลือกที่จะเป็นแบบนั้นเองหลังน้องเจอรูปที่โคดี้มอบให้สไปเดอร์เธอก็ถูกน้องแซวไม่หยุดตอนแรกเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอถูกล้อมากเข้าแถมน้องยังบอกให้เธอรับนัดแล้วออกไปสนุกกับชีวิตบ้างเธอก็ลองทำตามที่น้องแนะนำทว่าพอต้องนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของโคดี้เธอก็ยังคงรักษาระยะห่างโดยการไม่โอบเอวเขาครับเมื่อโคดี้แวะเอารูปไปส่งให้ลุงคนนึงและพาสไปเดอร์ไปถ่ายรูปเล่นตอนแรกเธอก็ระแวงแต่พอเห็นเขาไม่มีท่าทีคุกคามเธอก็ยอมเดินตามเขาเข้าป่าโดยที่เขาก็สอนเธอถ่ายรูปและมอบกล้องให้เธอลองใช้ นั่นเลยทำให้เธอมีความสุขมากส่วนนายอำเภอเมื่อแวะมาหาแม่แล้วพบไม่มีใครอยู่บ้านนายอำเภอก็สำรวจรอบๆทว่าก็ไม่พบอะไรที่ผิดสังเกตเนื่องจากสไปเดอร์เก็บอุปกรณ์การเล่นของแม่ออกจากรถหมดแล้วนายอำเภอที่หันไปเห็นโรงเก็บของเลยจะลองเข้าไปสำรวจทว่าก็มีการแจ้งเหตุเข้ามาเสียก่อนนายอำเภอเลยต้องรีบไปจัดการขณะสไปเดอร์มาช่วยโคดี้ล้างภาพเธอก็ถามเขารู้จักลุงได้ยังไงแล้วลุงขายของอย่างว่าด้วยหรือเปล่า เขาก็ตอบเขารู้จักเพราะไปถ่ายรูปให้กับคนที่ลุงทำบัตรปลอมให้อีกอย่างลุงก็เคยขายเพียงแต่เลิกแล้วเนื่องจากหลังภรรยาเสียรัฐได้มาเอาตัวลูกๆของลุงไปลุงเลยพยายามปรับปรุงตัวเมื่อโคดี้มาส่งสไปเดอร์เขาก็มอบกล้องเล็กให้เธอเก็บไว้ใช้ถ่ายรูปเนื่องจากเห็นเธอมีพรสวรรค์ ตอนแรกเธอก็ไม่กล้ารับแต่พอเขาบอกเขาแค่ให้ยืมเธอก็ยินยอมในขณะที่น้องพอเห็นเธอกลับมาก็ล้อไม่หยุดว่าวันนี้ไปเดทมาเป็นยังไงบ้างหลังสไปเดอร์กับน้องใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุขพอวันหนึ่งเธอพาน้องเข้ามาซักผ้าในเมืองจังหวะที่กำลังกินอาหารแล้วหัวเราะกันอย่างสนุกจู่ๆลิสก็พาพรรคพวกเข้ามานั่งกับเธอเนื่องจากไม่พอใจที่แม่ไม่ยอมติดต่อไปหามันเธอเลยอ้างแม่เลิกแล้วทว่านั่นกลับทำให้มันขำเพราะคิดว่าเดี๋ยวสักพักแม่ก็คงจะกลับมาเล่นอีกจึงฝากเธอไปบอกแม่ให้นำหนี้มาจ่ายมันภายในวันศุกร์นี้ด้วยไม่อย่างนั้นอย่าหาว่ามันไม่เตือนนั่นเลยทำให้ทั้งคู่เครียดมากตกดึกเมื่อสไปเดอร์นั้นคิดหาทางออกอยู่ทั้งคืนรุ่งเช้าเธอก็นำกล้องของโคดี้กับสร้อยคอของแม่ไปจำนำแล้วขอให้เจ้าของร้านอย่าเพิ่งปล่อยเดี๋ยวเธอจะกลับมาไถ่ทว่าเจ้าของร้านก็รับปากแค่สร้อยแถมยังโกงราคาไถ่ถอนแม้เธอจะไม่พอใจแต่ด้วยที่ไม่มีทางเลือกเลยต้องยินยอม หลังสไปเดอร์กินข้าวเสร็จเธอก็บอกให้น้องรออยู่บ้านเพราะเธอจะเอาเงินไปให้ลิสเพื่อที่มันจะไม่มายุ่งกับพวกเธออีกนั่นเลยทำให้น้องรู้สึกกลัวทว่าเธอก็ยืนยันเธอจะไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักเธอจะกลับมาเมื่อสไปเดอร์เอาเงินไปให้ลิสอย่างกล้ากลัวกลัวมันก็พยายามโน้มน้าวให้เธออยู่ต่ออีกสักหน่อยเพื่อจะได้รู้แม่สนุกกับของของมันแค่ไหนเธอเลยรีบส่งเงินให้โดยที่มันก็ทักแม่อยู่ที่ไหนกันแน่ถึงปล่อยให้เธอมาทำเรื่องแบบนี้เธอที่ถูกมันคาดคั้นเลยรีบเดินหนีจากนั้นก็กลับไปกรนด่าแม่แล้วร้องไห้ไม่หยุดพร้อมบอกหนูเกลียดแม่ หลังสไปเดอร์ไปเช็คข้อมูลแล้วรู้ว่าเธอจะเป็นผู้ปกครองน้องแล้วอยู่กันเองได้ก็ต่อเมื่อเธอต้องอายุครบสิบแปดปีเธอก็เครียดส่วนน้องเมื่อหาสร้อยคอของแม่ไม่เจอก็มาถามหากับเธอเธอเลยโกหกว่าน้องอาจลืมเอาไว้ที่ไหนสักแห่งทันใดนั้นนายอำเภอก็ฝากข้อความเข้าโทรศัพท์แม่ให้พาเด็กๆแวะมาเล่นที่บ้านหน่อยเนื่องจากจะได้สังสรรค์กันเธอที่เห็นข้อความก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ครับ วันต่อมาสไปเดอร์ได้แวะไปหาลุงเพื่อขอให้ช่วยทำบัตรที่เป็นทางการอะไรสักอย่างให้หน่อยเนื่องจากตอนนี้เธออายุแค่สิบห้าแต่อยากจะอายุสิบแปดลุงที่มีลูกสาวในวัยเดียวกันและได้ยินว่าเธอกำลังตกที่นั่งลำบากเลยยินดีจะช่วยเธอ ตกเย็นขณะน้องกำลังเล่นสนุกแล้วเพื่อนแวะมาหาสไปเดอร์จังหวะที่เธอเห็นข้อความจากลิสบอกให้โทรกลับเพราะมันเช็คแล้วไม่มีใครเจอหรือเห็นแม่เธอเลยเธอก็ตัดสินใจบอกความลับเพื่อนว่าเธอจะพาน้องหนีไปจากที่นี่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตอนแรกเพื่อนก็ไม่เห็นด้วยแต่พอได้ยินเธอไปติดต่อทำบัตรปลอมไว้ใช้หางานทำเพื่อส่งน้องเรียนโดยบัตรจะเสร็จในวันศุกร์นี้แล้วเพื่อนที่รู้คงรั้งเธอไม่ได้ก็รู้สึกเศร้าที่อาจจะไม่ได้เจอกันอีกรุ่งขึ้นสไปเดอร์ได้เอาเงินไปไถ่ของทว่าก็เหลือแค่สร้อยคอเนื่องจากกล้องมีคนซื้อไปแล้วเธอเลยขอซื้อตัวใหม่แต่ด้วยที่มีราคาแพงแถมยังเป็นรุ่นที่ห่วยกว่าเธอเลยบ่นทว่าก็ต้องยอมซื้อในขณะที่เจ้าของร้านพอเห็นเธอเอาไปแค่กล้องก็ถามแล้วสร้อยคอล่ะเธอเลยตอบมีพอจ่ายได้แค่นี้ครับด้านสไปเดอร์เธอนำกล้องไปคืนโคดี้พร้อมขอโทษที่มันไม่ใช่อันเดิมซึ่งนอกจากเขาจะไม่โกรธยังอยากให้เธอเก็บไว้แล้วไปถ่ายรูปด้วยกันอีกเธอเลยบอกที่เธอคืนก็เพราะไม่อยากยุ่งกับเขาไม่รู้หรือยังไงกัน ด้านสไปเดอร์เมื่อเห็นโคดี้ซึมเธอก็เฉลยเธอพูดเล่นเพราะถูกเขารุกจีบหนักเกินเขาที่กลับมาอารมณ์ดีเลยชวนเธอออกไปถ่ายรูปด้วยกันซึ่งเธอก็ยอมไปแถมครั้งนี้ยังยินดีโอบเอวเขาด้วยนั่นเลยทำให้ทั้งคู่มีความสุขมากรุ่งเช้าเมื่อสไปเดอร์อาบน้ำแล้วลงมาทานอาหารพอรู้ยาพ่นของน้องหมดเธอก็รับปากเดี๋ยววันนี้เธอจะซื้อมาให้ น้องที่หันมาเห็นเธอทำผมแปลกไปเลยถามด้วยความสงสัยจนเธอต้องบอกเธอก็แค่มัดผมหรือเปล่า น้องเลยเอ่ยชมแบบนี้ก็ดูสวยดี จังหวะที่สไปเดอร์กำลังอมยิ้มแล้วจู่ๆเจ้าหน้าที่มาเคาะประตูทั้งคู่เลยตกใจส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไม่เห็นมีใครอยู่บ้านก็ไปด้อมๆมองๆที่โรงเก็บของโดยที่สไปเดอร์ก็พาน้องไปซ่อนอยู่ที่นั่นโชคดีที่เจ้าหน้าที่ไม่เห็นแต่ได้ฝากข้อความเสียงเข้าเครื่องแม่ถ้ายังติดต่อไม่ได้ภายในวันนี้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องคุยกับนายอำเภอนั่นเลยทำให้ทั้งคู่เครียดมากเมื่อสไปเดอร์พาน้องไปโรงเรียนแล้วได้ยินน้องอยากให้เธอบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่เพราะเหนื่อยกับการต้องอยู่แบบนี้เธอที่โกรธก็สั่งน้องให้หุบปากไว้เหมือนเดิมนั่นเลยทำให้น้องไม่ค่อยจะพอใจนักด้านสไปเดอร์เมื่อไปหาลุงแล้วรู้วันนี้ลุงไปขึ้นศาลเพื่อหาทางเอาลูกๆกลับมาอยู่ด้วยกันเธอก็อยากรู้แล้วลุงจะกลับมาเมื่อไร ป้าที่เป็นแฟนใหม่ของลุงเลยตอบไม่รู้แต่ที่แน่ๆนัดเอาของกันวันศุกร์ไม่ใช่เหรอนี่แค่วันพฤหัสอีกอย่างเธอก็ควรขอบคุณกันไม่ใช่มาทำหน้ามุยใส่แบบนี้เพราะลุงอุตส่าห์ช่วยทำให้ฟรีๆตกเย็นเมื่อสไปเดอร์เห็นน้องกลับมาทั้งคู่ก็ยังมึนตึงใส่กันเนื่องจากเธอกลัวว่าน้องจะไปเที่ยวพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังในขณะที่น้องก็ยืนยันน้องไม่ได้บอกอะไรใครเลยหลังน้องหาสร้อยคอไม่เจอเลยมาถามกับสไปเดอร์แล้วเห็นเธอไม่ยอมตอบ น้องที่มั่นใจเธอต้องเป็นคนเอาไปแน่ก็คาดคั้นสุดท้ายเธอเลยสารภาพเธอขายสร้อยนั้นไปแล้วนั่นเลยทำให้น้องเสียใจเพราะสร้อยเส้นนั้นมีความหมายกับแม่ไม่อย่างนั้นตอนไม่มีเงินแม่คงขายมันไปแล้วเธอที่โมโหเลยทุ่มเถียงกับน้องพร้อมก็ต่อว่าแม่ทว่าน้องก็มองแม่ไม่ได้แย่แค่ป่วยแถมยังรักเราเธอที่สุดทนเลยทบทวนความหลังจำไม่ได้หรือไงแม่พาใครก็ไม่รู้มามั่วสุมอยู่ในบ้านของเราและถ้าไม่ใช่เธอไปอุ้มน้องเข้ามานอนในบ้านตอนนั้นน้องคงหนาวตายไปแล้วเพราะแม่เล่นหนักจนไม่ได้สติแถมที่น้องป่วยอย่างทุกวันนี้ก็เพราะตอนแม่ท้องแม่เล่นตลอดนี่น่ะเหรอความรักของคนเป็นแม่น้องที่ถูกเธอพูดทำร้ายจิตใจเลยวิ่งร้องไห้ออกไปนอกบ้านครับด้านสไปเดอร์เมื่อรู้ตัวเธอใช้คำพูดรุนแรงเธอก็ตามออกไปขอโทษและปลอบน้องทว่าโรคหอบหืดของน้องก็กำเริบแถมเธอยังลืมซื้อยามาให้เธอที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยรีบโทรเรียกรถพยาบาลทว่าทางนั้นก็ตอบไม่ได้จะมาถึงเมื่อไรเธอที่ร้อนใจและกลัวน้องจะไม่รอดเลยตัดสินใจพาน้องไปโรงพยาบาลเองหลังสไปเดอร์เห็นน้องถึงมือหมอแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปดูอาการด้วยเธอที่กลัวจะสูญเสียน้องก็ร้องห่มร้องไห้ไม่หยุด ต่อมาเมื่อสไปเดอร์เห็นผู้ประสานงานมาถามเธออายุเท่าไรทำไมถึงเป็นคนขับรถพาน้องมาส่งโรงพยาบาลผู้ปกครองอยู่ที่ไหน เธอก็เอาแต่ถามกลับน้องปลอดภัยหรือเปล่าทว่าทางนั้นก็ยืนยันจะบอกข้อมูลได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ปกครองมาด้วยนั่นเลยทำให้เธอร้องห่มร้องไห้ยกใหญ่เพราะไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีจังหวะที่สไปเดอร์ยังคงนั่งรอพบน้องอยู่ที่โรงพยาบาลไม่นานนักนายอำเภอก็มาคุยกับผู้ประสานงานให้แล้วมาบอกเธอว่าน้องปลอดภัยเธอเลยร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจพร้อมโทษทุกอย่างเป็นความผิดของเธอเองหลังนายอำเภอปลอบสไปเดอร์แล้วกล่าวชื่นชมเธอตัดสินใจถูกน้องเลยรอดอย่างหวุดหวิดและเธอทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วเนื่องจากเป็นแค่พี่สาวไม่ใช่แม่เธอก็หันมาขอร้องให้นายอำเภออย่าส่งพวกเธอเข้ารัฐเพราะพวกเธอไม่อยากถูกจับแยกนายอำเภอก็ตกใจทว่ายังไม่ทันจะได้ถามพยาบาลก็เข็นน้องออกมาสไปเดอร์เลยรีบไปกอดน้องโดยที่นายอำเภอก็จะพาทั้งคู่กลับไปพักที่บ้านของตนแล้วค่อยไปบอกแม่ภายหลังทั้งคู่ปลอดภัยเนื่องจากเข้าใจว่าแม่แค่ทิ้งพวกเธอให้อยู่บ้านกันตามลำพังขณะที่สไปเดอร์และน้องไปนอนอยู่ในห้องเพื่อนแต่เธอนอนไม่หลับทางนายอำเภอก็คุยให้ภรรยาฟังว่าเขาไปหาแม่ที่บ้านแต่ไม่เจอเลยประสานกับเจ้าหน้าที่จนได้รู้แม่หายเงียบไปหลายสัปดาห์แล้วดังนั้นสไปเดอร์กับน้องคงหนีไม่พ้นต้องไปอยู่ในความดูแลของรัฐเพียงแต่เขายังไม่เคยเห็นเลยว่าบ้านอุปถัมภ์หลังไหนยินดีจะรับเด็กไปอยู่ด้วยสองคนอีกอย่างก็ยังมีเด็กอีกเจ็ดสิบคนที่รอคิวและยังไม่มีใครรับไปอุปการะนั่นเลยทำให้ทั้งคู่หนักใจมาก รุ่งขึ้นเมื่อนายอำเภอไปส่งเด็กๆเพื่อนที่รู้สไปเดอร์จะทำตามแผนเดิมคือหนีไปจากที่นี่วันนี้เลยจะไม่เข้าเรียนเพื่อนก็มอบเงินเก็บให้เธอเนื่องจากรู้เธอจำเป็นจะต้องใช้ตอนแรกเธอก็ปฏิเสธทว่าพอเพื่อนยืนยันเพื่อนจะไม่รับคืนเธอก็ขอบคุณเพื่อนครับหลังสไปเดอร์ไปรับบาตรจากลุงและพบน้องกลับมากับยายของเพื่อนอีกแล้วทางที่เธอบอกให้รออยู่ที่โรงเรียนเธอกับน้องก็มีปากเสียงกันแล้วยิ่งน้องรู้เธอกำลังจะพาน้องย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นโดยจะทำบัตรปลอมมาเรียบร้อยและจะหางานทำเพื่อส่งเสียน้องเรียนเองจะได้ไม่มีใครมาแยกพวกเธอออกจากกันน้องก็ไม่อยากไปอีกอย่างน้องก็ไม่ต้องการให้ทิ้งศพแม่ไว้แบบนี้ด้วยเธอกับน้องเลยทะเลาะกันโดยที่เธอก็เผลอตบหน้าน้องนั่นเลยทำให้น้องเสียใจทันใดนั้นเองทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงรถของลิสเธอเลยบอกให้น้องอยู่ที่นี่เธอจะรีบไปล็อกประตู จังหวะที่สไปเดอร์ลงไปล็อกบ้านแล้วบอกให้ลิสไปซะแต่มันกลับพังประตูเข้ามาเนื่องจากไปตามหาแม่มาทั่วทุกที่แล้วแต่ไม่เจอมันที่เดาแม่คงเสียชีวิตไปแล้วและเธอปกปิดเรื่องนี้เพื่อเอาเงินไว้ใช้ในแต่ละเดือนเองก็ขู่ถามสุดท้ายเธอเลยต้องยอมรับมันเลยเสนอมันจะช่วยเก็บเรื่องนี้เพียงแต่เธอจะต้องจ่ายค่าปิดปากให้มันในแต่ละเดือนเธอที่หวาดกลัวเลยรีบรับปากมันส่วนลิสเมื่อรู้สไปเดอร์อยู่บ้านเพียงคนเดียวมันก็จะทำไม่ดีไม่ร้ายเธอที่เห็นมันเผลอเลยใช้โอกาสนั้นเล่นงานทว่ามันก็คว้าขาของเธอเอาไว้ได้น้องเลยลอบเข้ามากัดหูจนมันต้องดันตัวไปกระแทกเข้าข้างฝาสไปเดอร์ที่เห็นมันทำร้ายน้องจนสลบเลยคว้าไม้เบสบอลมากระหน่ำฟาดใส่มันไม่ยั้งจนมันต้องหนีไปหลังสไปเดอร์เข้าไปดูแลน้องจนน้องฟื้นพอได้ยินน้องกล่าวขอโทษน้องไม่อยากไปจากที่นี่เธอก็บอกไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษจากนั้นเธอก็ร้องเพลงแมงมุมแบบที่แม่เคยร้องให้ฟังนั่นเลยทำให้ทั้งคู่คิดถึงแม่มากครับ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่นายอำเภอพาตำรวจมาเก็บร่างของแม่ออกไปจากโรงเก็บของสไปเดอร์ที่เห็นนายอำเภอเดินเข้ามาแสดงความเสียใจเลยถามเธอผิดไหมที่ทำแบบนี้ นายอำเภอเลยตอบเธอทำในสิ่งที่ต้องทำคือพยายามให้ครอบครัวได้อยู่ด้วยกันดังนั้นไม่มีอะไรที่ต้องรู้สึกผิดเธอเลยถามต่อแล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอทว่านายอำเภอก็ได้แต่นิ่งไปครับ หลังพิธีศพเมื่อสไปเดอร์กับน้องได้ล่ำลาแม่เป็นครั้งสุดท้ายขณะทั้งคู่ออกมานั่งอยู่ข้างนอกแล้วเพื่อนยกอาหารมาให้ชิมโคดี้ก็แวะมาตามคำเชิญสไปเดอร์เลยไปกล่าวขอบคุณพร้อมเล่าให้ฟังว่าเพื่อนๆของแม่ช่วยกันออกเงินเพื่อจัดงานศพนี้ขึ้นโคดี้ที่สงสัยมานานเธอชื่อสไปเดอร์จริงเหรอเลยเอ่ยถามจนได้รู้จริงๆเธอชื่อเซดี้แต่พอแม่บอกเธอเหมือนแมงมุมในเพลงเด็กทุกคนเลยเรียกเธอแบบนั้นเขาก็บอกแม่คิดถูกเธอเหมาะกับชื่อสไปเดอร์มากกว่าจังหวะที่สไปเดอร์ไปเข้าห้องน้ำและเปิดล็อกเก็ตของสร้อยแม่ออกมาดูเลยเห็นรูปของเธอกับน้องอยู่ในนั้นเธอที่รู้สึกเศร้าแล้วไปมองดูหน้าของตัวเองในกระจกก็หยิบสร้อยคอของแม่ขึ้นมาใส่โดยไม่รู้เลยว่า หลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับเธอและน้อง เธอจึงได้แต่ถอนหายใจออกมา สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่สูญเสียแม่ไปอย่างกระทันหัน คนพี่ที่ไม่อยากถูกจับแยกกับน้อง เพราะรักจะหาครอบครัวอุปถัมภ์ให้ เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้อยู่ด้วยกัน แต่โดยที่ยังเด็กและภาระนี้หนักเกินกว่าที่จะแบกไหว เธอเลยต้องปล่อยให้ชะตาเป็นผู้กำหนด ส่วนเธอจะได้ไปอยู่บ้านหลังเดียวกันกับน้องไหม หรือจะต้องแยกจากกัน หนังก็ปล่อยให้คนดูได้คาดเดากันเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง What We Hide หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดสอง คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ